สวัสดีค่ะ หนูชื่อฮันนี่วันนี้หนูจะมาเป็นคำพยานค่ะ เรื่องที่เกิดในวันนี้ วันนี้หนูปวดหัวแล้วมันเหมือนจะอ้วกหนูอธิษฐานพระเจ้าแล้วหนูก็นอนไปแป๊บนึงหนูตื่นมาพอแม่กลับมาหายเลย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ หนูก็อยากพาป้าคนที่ป้าเขาแตกแยกกันแล้วจนสามีเลิกกันแล้วหนูอยากแล้วป้าเขาเครียดมากเลยหนูอยากให้ป้าเขาไปรับเชื่อเป็น christian ชีวิตเขาจะได้มีแต่สันติสุข
เหมือนหนูใช่ไหม
ใช่หนูไม่ซื้อยังไม่หมดหนี้แต่ปีหน้าหนูจะหมดหนี้แล้ว
อ่า
ขอบคุณค่ะ